บพอในเป็นหินที่บ่มีความหูเสือซุ่มเทใส่ใจลงไปกะยังว่าเธอใจของเจ้าเศร้าหาการบอกแน่จุกหน่อยเป็นอย่าง สถานะที่เป็นได้แค่คนคันกลางมันเจียมีริสิ่งนี้ที่โตเคยมีให้กันมือนั้นมือนี้เทไปให้เขาความเป็นเรามันเริ่มบออ่เรือ,อเชื่อเดิมให้จำเรียบยำด้วยคำว่าบ่อแแคมันจูกักแน Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì bay Để không ต้องแสดงอาการของหัวใจมันถูกรุกรานจนเป็นแพลบ่อเศร้าที่ตนนยู่ก็ย้อนหักเจ้ามันหักคนที่บวาปากบวมแน่นบอบหูเสืกเลยต้องแสดงอาการของหัวใจมันเกิดต้านทานย้อนว่าแพลมันลึก ที่เก็บทุกอย่างบ่แม่นว่าเปื้อนน้ำาตามันไหลมาบ่เศามันโอดเอาบ่ไหว้แล้ว